สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะไมซุงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาชมบ้านของน้องหอมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนนะคะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มากันตลอดเลยนะคะ บอกว่าให้น้องหอมรีวิวบ้านให้หน่อยนะคะ น้องหอมคิดว่าน่าจะเป็นพี่ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามน้องหอมใหม่แน่เลยนะคะ ถ้าเป็นพี่ๆที่ติดตามน้องหอมมานานจะรู้ว่าบ้านน้องหอมเป็นแบบไหนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น พี่ เอฟ ซี ที่ติดตามมานานแล้วอยากเห็นว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ก่อนที่น้องหอมจะเข้าไปเที่ยวกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาขอรีวิวบ้านนะคะ ตามคำขอที่พี่ พี เอฟ ซี ขอมากันนั่นเองนะคะ วันนี้พาน้องพลอยหอมมาออกคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งสองคนนะคะ ในคลิปนี้เราแต่งตัวบ้านๆคือเป็นชุดที่เราใส่อยู่บ้านเลยนะคะ วันนี้มาแบบธรรมชาติสุดนะคะ หน้าก็ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะพี่ทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นบ้านของน้องหอมนะคะ พื้นที่ก็คือแบบก็แบบยังไงอะบ้านอะไม่ได้หลังใหญ่มาก แค่มันกว้างนะคะ แล้วก็พื้นที่อะมันจะยาวนะคะพี่ทุกคน แล้วก็อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวน้องหอมจะพาเข้าไปดูในบ้านดีกว่า เพราะว่ามีแต่พี่ๆขอมานะคะ ทั้งในทั้งในเพจแล้วก็ทั้งในเฟซเฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็ทั้ง YouTube นะคะ บอกว่าให้น้องหอมมารีวิวบ้านให้ดูหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตามคำขอเลยนะคะ มา มา เดี๋ยวเข้าไปในบ้านกัน และอันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านที่ยังไม่มีกระเบื้องสำหรับปูนะคะ ยังไม่มีเพราะว่าตอนนี้อยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้เวลาเพื่อนมาก็คือเราจะตั้งโต๊ะนั่งเล่นนั่งกินกันอยู่ตรงนี้แหละนะคะ เพราะว่าอีกหน่อยนึงแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะคะ มาเดี๋ยวพาเข้าบ้านดีกว่า <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาอ่าหกโมงเย็นแล้วนะคะ ใกล้จะมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนนี่อันนี้ไฟทางเข้าบ้านเลยนะคะ ก็คือไม่ได้แคบมากไม่ได้กว้างมากประมาณหนึ่งวาเองนะคะ ระหว่างตรงที่เดินไปเอ่ออะไรนะห้องครัวอย่างนี้นะคะมา ห้องแรกเลย ห้องแรกก็คือจะเป็นห้องของน้องหอม นะคะ นี่อ่ะเข้ามาดูหน่อย ห้องจะไม่ได้กว้างแค่แบบอ่าพอพอแบบพออยู่ได้นะคะ นี่ประมาณนี้ มีที่นอนมีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้องแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้กว้างมาก บอกเลยว่าไม่เคยไม่เคยถ่ายออกคลิปนะคะ ไม่เคยถ่ายออกกล้องเลยที่นอนนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ดูแวบๆก็พอ แล้วก็อันนี้คือกระเป๋าเดินทางนะคะ เตรียมออกเดินทางวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ทุกคนเตรียมของเรียบร้อยแล้ว วันนี้น้องหอมคือไม่ได้ไปไหนนะคะ เตรียมของทั้งวันนะคะ เตรียมของทั้งวันแบบ ยังไงอะทั้งเสื้อผ้าพี่พลเสื้อผ้าน้องหอมด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ เตรียมของทั้งวันเลยแบบไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวว่ากลัวจะลืมของนู่นของนี่อะไรเงี้ยต้องคิดอยู่ตั้งนานว่าจะเตรียมอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะนี่เดี๋ยวเราไปดูส่วนของกลางบ้านอุ้ยยังไม่ใช่ยังมีอีกหนึ่งห้องนี่ห้องนี้ เพราะว่าบ้านน้องหอมบ้านไม่ได้ใหญ่มากมีสองห้องนอนเองนะคะนี่อันนี้จะเป็นห้องของน้องเพยหอมนะคะน้องเพยหอมตอนโตนะคะแต่ตอนนี้น้องน้องยังไม่โตนะคะก็แบบนอนยังนอนอยู่กับพ่อแม่นะคะแล้วก็อันนี้ที่นอนที่เตรียมไว้ก็คือน้องหอมเตรียมไว้สำหรับแม่เฒ่านะคะหรือว่าคุณยายนะคะตอนที่น้องหอมไปกรุงเทพคุณยายจะมานอนเฝ้าบ้านให้นั่นเองนะคะเตรียมที่นอนไว้ให้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องหอมเองจะต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้านั่นเองนะคะอ่าแล้วก็มาดูส่วนตรงกลางบ้านหน่อยนะคะประมาณนี้ กลางบ้านไม่ได้กว้างมากนะคะแล้วก็ฝ้านะคะนี่ฝ้าก็คือมีการตกแต่งนิดหน่อยนะคะเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะบ้านของช่างนะคะไม่ตกแต่งไม่ได้นะคะต้องตกแต่งให้มันดูดีหน่อยนะคะไปสร้างบ้านคนอื่นสวยบ้านของตัวเองก็ต้องสร้างให้สวยด้วยเช่นกันนะคะพี่ทุกคนนี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะพระนะคะโต๊ะพระนะคะเขาเรียกว่าโต๊ะพระไหมนะคะอันนี้ก็คือพี่พลทำเองนะคะเพราะว่าเป็นช่างรับเหมา ทำบ้านอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีทั้งทำกระจกอลูมิเนียมสแตนเลสอะไรต่างๆนานาอยู่แล้วนะคะแล้วก็โต๊ะที่วางพระนะคะแล้วก็ทำเอาเองนะคะก็เป็นกระจกอลูมิเนียมนั่นเองนะคะใช้เลื่อนไปเลื่อนมานะคะข้างล่างเก็บของได้หมดเลยนะคะ ประมาณนี้ทั้งสองด้านนะคะนี่ทำเองทุกอย่างเพราะว่าเราเป็นช่างอยู่แล้วนะคะอันไหนที่เราทำได้แล้วก็ทำเอาเองนะคะก็ถ้าซื้ออ่ะมันก็ต้องใช้งบเยอะนะคะแค่หางบมาสร้างบ้านก็เหนื่อยพอแล้วนะคะแต่ว่าอันไหนที่เราสามารถทำเองได้เราก็ทำเอาเองเพราะว่าเราเป็นช่างอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าต่างใหญ่สุดในบ้านเลยนะคะของในบ้านนะคะแล้วก็สามารถมองออกไปเห็นวิวข้างนอกนั่นเองนะคะตอนนี้ก็เป็นพระอาทิตย์ตกนะคะแล้วก็พระอาทิตย์เข้าเข้าบนท้องฟ้าไปแล้วนะคะก็คือจะบ้านของน้องหอมจะติดทุ่งนาเลยนะคะพี่คนแล้วก็ถ้าเป็นช่วงที่เขาทำนากันนะคะก็บอกเลยว่าจะได้กลิ่นข้าวนะคะกลิ่นกลิ่นของต้นข้าวหอมๆนะคะแน่นอนพอตื่นเช้ามามาเปิดหน้าต่างนี้ได้คือได้สูบบรรยากาศสูบอากาศธรรมชาติทุกวันเลยนะคะนี่แล้วก็จะมีแบบวัวอะไรก็มาเลี้ยงอยู่ตรงเนี้ยได้เห็นบรรยากาศดีนะคะแต่มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างนึงคืออากาศมันร้อนเพราะว่าที่บ้านน้องหอมอ่ะไม่มีต้นไม้หรือไม่มีอะไรบังเลยเวลาพระอาทิตย์ตกนะคะหรือว่าแดดส่องนี่คือเข้ามาเต็มๆเลยนะคะอ่า แล้วก็กลางบ้านก็คือจะมีโต๊ะอันนี้ก็คือจะเป็นโต๊ะที่พี่พลสร้างขึ้นมาเองนะคะเพื่อเพิ่งไม่กี่วันที่เสร็จเพื่อเอ่อเพิ่งเสร็จเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเองนะคะเพราะว่างานเยอะนะคะทำงานส่งให้คนอื่นก่อนถึงจะได้ทำของตัวเองนะคะนี่โต๊ะนะคะจัดทำเอาเองด้วย เออเขาเรียกอะไรอลูมิเนียมไม่ใช่สแตนเลสนะสแตนเลสแล้วก็อันนี้คือเป็นกระเบื้องนะคะจัดทำเองแต่ว่าเก้าอี้ยังไม่มีที่เห็นอันนี้ก็คือไปยืมแม่มาก่อน <laughs> ยืมแม่มาใช้ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อเก้าอี้นะคะก็เลยระหว่างนั้นก็ไปยืมแม่มามาใช้ก่อนนะคะเดี๋ยวซื้อมาค่อยเปลี่ยนเอาไปคืนให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พาเข้าห้องครัวมา ไฟยังไม่ได้เปิดตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องครัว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 
อืมก็
ตกแต่งเองจัดทำเองทุกอย่างนะคะคือส่วนของในห้องครัวนี่คือน้องหอมเป็นคนตกแต่งเพราะว่าน้องหอมเป็นแม่ครัวนะคะคือแบบอันไหนควรวางตรงไหนควรจุดไหนอะไรเงี้ยเราต้องวางที่ให้มันได้ที่ถ้าไม่อย่างนั้นคือมันจะดูรกไปหมดเลยเพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้กว้างนะคะก็ต้องจัดทำของวางระเบียบให้มันดีๆนะคะอ่ะ ก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำในบ้านนะคะในบ้านบ้านของน้องหอมมีห้องน้ำสามห้องน้ำนะคะเพราะว่าห้องน้ำในห้องส่วนตัวหนึ่งห้องอันนี้คือจะเป็นห้องน้ำรวมในบ้านนะคะแล้วก็มีนอกบ้านอีกหนึ่งนะคะถ้าถ้ามีเพื่อนหรือมีใครมาก็คือสามารถเข้าทั้งข้างนอกแล้วก็ในบ้านได้นั่นเองนะคะแล้วก็อันนี้ จะเป็นประตูออกบ้านไปนี่ชมวิวบรรยากาศเหมือนเดิมนะคะก็ได้รับลมเย็นสบายด้วยนะคะนี่ มองไปเห็นวิวแบบนี้เลยนะคะและเมื่อวันก่อนที่น้องหอมบอกว่าฝนสาดเข้ามานะคะฝนถีบเข้าบ้านนะคะก็คือประตูนี้แหละนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อเติมออกไปข้างนอกนะคะเวลาฝนมันถีบมาก็คือแบบเจอประตูเต็มๆนะคะแล้วก็แบบมันเข้ามาข้างล่างอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เวลาฝนเข้าก็คือจะไหลไปข้างล่างหมดเลยนะคะเพราะว่าประตูนี้ก็คือทำเองนะคะพี่พลทำเองเราไม่ได้ซื้อนะคะก็คือมีมีไม้อันนี้เขาเรียกอะไรไม้โซล่าเหรอ เขาเรียกไม้อะไร
อืม ไม้อลูมิเนียม
ไม้อลูมิเนียมเหรอ นี่แหละนะคะก็ลายแบบแล้วก็มาตกแต่งเอาเองนะคะไม้มันยาวได้แค่นี้อันนี้คือเป็นส่วนที่เหลือเพราะว่ามันไม่พอสำหรับประตูก็เอาที่แบบมันขาดนิดๆหน่อยๆมาตกแต่งเอาเองนะคะแล้วก็เอาสีนี้มาคาดมันก็เลยทำให้แบบดูดีไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะประมาณนี้ห้องครัวก็อย่างที่เห็น ว่าจัดตามระเบียบที่น้องหอมเตรียมจัดคิดไว้เลยเพราะว่าน้องหอมเองเป็นแม่ครัวนะคะนี่ ถ้าแบบในห้องครัวก็คือถ้าเราทำมันรกร้าวนะคะหรือว่ามันไม่มีที่วางมันก็เวลาเราจะทำอะไรมันก็จะดูยากมากนะคะมันไม่ได้เลยนะคะนี่ข้างล่างก็คือจะไว้หม้อไว้อะไรนะคะที่จริงคือตรงเนี้ยคือเรา คิดไว้ว่าเดี๋ยวสักวันวันวันข้างหน้านะคะจะทำกระจกนะคะทำกระจกกั้นแล้วก็จะทำให้มันปิดได้เพื่อฝุ่นจะได้ไม่เข้านะคะแต่ตอนนี้งบก็ยังไม่มีเวลาก็ยังไม่มีนะคะ เพราะว่างบที่มีก็ใช้ในการสร้างบ้านหมดแล้วเวลาที่มีก็คือใช้ในการสร้างบ้านไปหมดแล้วนะคะตอนนี้ต้องใช้เวลานี้หาตังก่อนนะคะถึงจะได้ทำตรงนี้นะคะแต่ก็ประมาณนี้แหละนะคะเครื่องครัว แล้วก็ที่เก็บจานก็คือคิดเอาเองนะคะที่จริงคือมันควรที่จะวางข้างล่างแต่มันไม่มีที่แล้วก็เลยเอาไปแปะฝาผาผนังบ้านเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางเข้ากรุงเทพกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูตู้เย็นกันหน่อยนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบซื้อของไว้เยอะๆตลอดเลยนะคะมา ดิ้งๆมาดูใกล้ๆหน่อย <laughs> ตอนนี้ตู้เย็นใกล้แห้งแล้วนะคะตู้เย็นใกล้แห้งแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้จะออกเดินทางแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่มีใครกินไม่งั้นเดี๋ยวขากลับมานี่คือแบบตู้เย็นเน่าแน่นอนนะคะ ดูซิมีอะไรบ้าง นี่ข้าวที่ยังเหลือคือแหนม มีแหนมกับหมูสับ มีแค่สองอย่างอ๋อแตงแตงกวาอีกหนึ่งลูก นี่ <laughs> เดี๋ยวมาคิดดูก่อนว่าคิดดูก่อนว่าจะทำเมนูอะไรได้บ้างเอามา แล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นพวกผลไม้เองนะคะเดี๋ยวกินไม่หมดก็เดี๋ยวไปแบ่งให้กับญาติหรือว่าให้แม่เฒ่ากินก็ได้เพราะแม่เฒ่าจะมานอนนอนเฝ้านะคะแต่ว่าแม่เฒ่าทำกับข้าวแบบด้วยเตาแก๊สแม่เฒ่าทำไม่เป็นนะคะแม่เฒ่าก็คือมานอนเฝ้าอย่างเดียวนะ ตอนนี้จะทำเมนูอะไรดี เพราะว่า มีอยู่แหนมแตงกวาหนึ่งลูก หมูสับนะคะหมูสับก็ซื้อซื้อโลตัสมาตั้งแต่ไหนแล้วนานแล้วนะคะประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว จะทำอ่ะแหนมนี่คือแน่นอนเดี๋ยวเราจะทำผัดแหนมนะคะผัดแหนมแบบคั่วปกตินี่แหละเพราะว่านอกเหนือนั้นก็คือไม่รู้จะทำเมนูอะไรแล้วนะคะแหนมนะคะ แตงกวา อันนี้จะทำอะไรดีกินดีอะเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ประมาณสามขีดได้อยู่นะ ทำกินทำอะไรกินดี
น้ำสดเหรอ
น้ำซุปอะไรน้ำซุปอะไร
หอมบามอ่ะ
เหรอ อ่ะโอเคพี่พลบอกว่าทำน้ำซุปน้ำซุปเนื้ออ่อมล้อมนะคะเนื้ออ่อมล้อมก็จะเป็นแบบหมูสับที่เราปั้นเป็นกลมๆนะคะให้มันเป็นน้ำซุปได้กินแล้วก็ใส่อันนี้ไหม ไม่ใส่เหรออันนี้ใช้กินกับอะไรดี
กินเล่นกันนั่นน่ะ
กินเล่นๆเนาะ โอเคมาเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะเตรียมเครื่องก่อนเพื่อที่จะทำกับข้าวด้วยวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเตรียมพร้อมแล้วนะคะพร้อมที่จะลงมือทำกับข้าวแล้วตอนนี้คือจะทำเมนูอาหารของกินไทยใหญ่หรือว่าสูตรของน้องหอมที่ทำประจำนั่นเองนะคะวันนี้จะมาโชว์ฝีมืออีกหน่อยนะคะโดยที่กับข้าวที่ยังเหลืออยู่ในตู้เย็นนั่นเองนะคะมีอะไรก็จะทำเลยว่าพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแล้วเพราะว่าที่จะไปกรุงเทพก็คือไปหลายวันเลยนะคะไปหลายวันเหมือนกันถ้าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่เอากินทั้งหมดเดี๋ยวขากลับมามาถึงบ้านนี่คือเน่าหมดแน่นอน <laughs> อย่างแรกเดี๋ยวน้องหอมจะตั้งน้ำซุปก่อนนะคะ น้ำซุปเนื้อเนื้อต้มเอ่อเนื้อหมูต้มอมล้อมนั่นเองนะคะหรือว่าหมูสับนะคะที่เราจะปั้นให้มันเป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะคะทำเป็นน้ำซุปนะคะหรือว่าหมูเด้งประมาณนี้ไหมนะคะมาตั้งน้ำร้อนก่อนตั้งน้ำตั้งน้ำซุปก่อนนะคะ น้ำชุบน้ำซุปก็คือใช้เป็นน้ำน้ำนี่เลยน้ำบ่อเลยนะคะ เพราะว่าเราเอาขึ้นอยู่ถังอยู่แล้วนะคะมันมีอยู่บนถังอยู่แล้วมันกรองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สะอาดอยู่แล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าถ้ามันมีแมลงอะไรต่างๆนานาก็คือมันมันตายอยู่แล้วเวลาเราต้มนะคะ และเครื่องปรุงนะคะ อันนี้หมูสับนะคะน้ำหอมผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่แค่เกลือชูรสแล้วก็กระเทียมนะคะคลุกให้เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเราจะปั้นให้มันเป็นลูกกลมๆนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดก็คือจะปล่อยใส่เลยนะคะ เมนูน้องหอมนี่คือง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วก็จะมี เอ่ออะไรอะตะไคร้นะคะ ในการต้มน้ำซุปเพื่อไม่ให้กลิ่นหมูมันคาวนะคะ ปล่อยเลย เพราะว่าสูตรของน้องหอมนะคะ ถูกพ่อแม่สอนมาตั้งแต่เด็กนะคะ ในการทำกับข้าวนี่คือ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดเหมือนที่ไทยนะคะ ก็คือเวลาตั้งน้ำก็คือปรุงเลยเครื่องนะคะ ปรุงเครื่องปรุงเลยนะคะ อันนี้ก็คือใส่นิดเดียวหอมแดงนะคะ ทางฝั่งนี้เราจะไม่ได้ใช้หอมหัวใหญ่นะคะ เราจะใช้หอมแดงนะคะ ต่อด้วยปรุงเกลือชูรสเหมือนเดิม เพราะว่าคนทางนี้นะคะ เขาจะกินเกลือกับชูรสนะคะ เกลือนะคะ จะไม่ได้เน้นน้ำปลา น้ำปลาน้ำ อุ้ย น้ำปลาที่เป็นน้ำนะคะ เราไม่ได้ค่อยได้เน้นกินนะคะ คนทางนี้นี่คือจะเน้นกินแต่เกลือชูรสนะคะ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ ก็เกลือชูรสก็คือกะกะเอานะคะ เดี๋ยวถ้ามันจืดหรืออะไรก็เดี๋ยวเอ่อเพิ่มเติมทีหลังอีกทีนึงนะคะ อ่า ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม อ่า ใส่เนื้อหมูกันเลยนะคะ ก็คือใช้ช้อนนี่แหละในการทำวงกลมนะคะ กลมไม่กลมไม่เป็นไร ขอให้มันเป็นชิ้นแบบเป็น เป็นคำก็พอนะคะ ปล่อยใส่เลย นี่นะคะ ปล่อยใส่แบบนี้เลยง่ายๆนะคะ ก็คือแบบอันนี้แหละน้องหอมสูตรน้องหอม แล้วก็แบบทั้งแบบ วิธีการทำของน้องหอมนะคะ ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องตกแต่งให้สวยนะคะ สวยหรือไม่สวยมันก็คือเข้าอยู่ในท้องเหมือนกันนะคะ <laughs> นี่นะคะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ จนกว่ามันจะหมดนะคะ คือหมูนี่คือมีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณสามขีดได้อยู่ แต่ไม่เป็นไร ทำหมดเลย ถ้ากินไม่หมดก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามากินแล้วก็ออกเดินทางเลยนะคะ อุ่นกินกับข้าวเย็น อ่า ประมาณนี้ทำแบบนี้ไปจนหมดนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงใกล้สุกแล้วนะคะ หลังจากที่ใส่เนื้อหมูสุก เนื้อหมูเสร็จนะคะ เพราะว่าเนื้อหมูนั้นมันต้มแค่แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งยังไงอะลูกมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะพี่คน นี่ประมาณนี้เอง ลูกละหนึ่งคำหนึ่งคำนะคะ คือเอาแบบสูตรก็คือสูตรง่ายๆเลยแบบเครื่องครัวที่น้องหอมมีที่บ้านนะคะ มีแบบไหนใส่แบบนั้นเลยนะคะนี่ใกล้สุกแล้วอีกแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงก็คือแบบใส่เอ่ออะไรอะพริกไทยนะคะพริกไทยไปนิดนึงนะคะโรยข้างบน นิดหน่อยนะคะ เยอะ เยอะเกินเดี๋ยวไม่อร่อย เดี๋ยวชิมดูก่อน แล้วก็ถ้ามีรากผักชีนี่คือน่าจะหอมนะคะ แต่ไม่มี <laughs> เครื่องปรุงนี่คือแบบเวลาทำกับข้าวทีนึงไม่จำเป็นต้องครบเลย เวลามีเอ่อเครื่องมีอันไหนก็ใส่นั้นนะคะ น้องหอมคือจะแบบนี้เลยนะคะ อืม กลิ่นหอม หอมพริกไทยมาก ผัดแหนม ผัดแหนม ด้วยกระทะใหญ่ กระทะที่ได้มานะคะ ที่พี่บีซื้อให้ คือบอกเลยว่าใช้ไม่ค่อยเป็น <laughs> เพราะว่ามันคนไปคนมา มันไม่ มันไม่พลิกให้นะคะ กับข้าวมันไม่พลิกให้ มัน มันลื่นแค่ลื่นไปลื่นมาอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาเราทอดไข่เจียวไข่ดาวอะไรเงี้ย โอเคเลย เพราะมันไม่ติดกระทะนะคะ มา ต่อด้วยเมนูที่สองนะคะ ทำลาบ อ๋อ ลาบไม่ใช่ <laughs> ผัดแหนมหมูนะคะ น้ำมันนิดเดียว เพราะว่าแหนมมีสามห่อ อ่ะ น้ำมันเดือดแล้วนะคะ ต่อด้วยหอมแดง ผัดหอมแดงก่อน แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงใส่กระเทียมตามนะคะ เพราะว่ากระเทียม กระเทียมนี่เวลาใส่ก่อนนี่คือมันจะไหม้นะคะ ก็เลยแบบใส่หอมแดงก่อน ให้หอมแดงมันสุกแล้วก็เดี๋ยวตามด้วยกระเทียม หมดไม่ได้ซื้ออะไรเลย เพราะว่า จะไม่ได้อยู่บ้านแล้วหลายวันเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรเลย ชอบกินมาก แหนมหมู แหนมหมูนี่คือชอบมาก เพราะว่ามันหอม แล้วก็มันมีกลิ่นเปรี้ยวๆ แต่มันเปรี้ยวๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ชอบ อ่ะ ต่อด้วยปรุงเครื่อง ผงชูรส ต้องใส่ เพราะว่าแหนมหมูนั่นคือมันต้องการชูรสอย่างมาก แต่ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ใส่แค่พอประมาณ เกลือนิดหน่อย เพราะว่า แหนมหมูวันนี้น้องหอมจะผัดใส่ไข่ด้วยนะคะ ใส่เกลือ แล้วก็พริกป่น ถ้าเป็นพริกสดนี่คือสีสันจะน่ากินกว่าแต่ไม่มีนะคะ พริกป่นไปก่อนวันนี้ <laughs> เดี๋ยวตามด้วยไข่สามฟองเลย เพราะว่า <laughs> อะไรอะแบบอะไรอะ มี หมูแหนมหมูสามอันสามสามสามห่อนะคะ หรือว่าใส่แค่สองฟองพอ เดี๋ยวกลัวว่ารสรสชาติของแหนมจะหายนะ <laughs> ใส่สองฟองพอ อ๋อ อ๋อ นี่ไข่สองฟอง สองฟองคนให้เข้ากัน แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยเลย เพราะว่า สูตรน้องหอมนี่คือง่ายๆเลยนะคะ แค่มีเกลือชูรสพริกพอแล้วนะคะ ไม่ต้องการอะไรมาก เสร็จแล้วชิมดูหน่อย อืม ได้แล้วเป๊ะเป๊ะแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยสองเมนู เพราะว่าตอนนี้ที่ทำอยู่คือทำเผื่อวันพรุ่งนี้เลยนะคะ กินเย็นนี้แล้วก็เผื่อวันกินพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ออกเดินทางเลยนะคะ ประมาณนี้ได้สองเมนูกินอิ่มแน่นอนวันนี้นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอฝากพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับข้าวนะคะ หรืออยากทำลองทำสูตรน้องหอมดูก็ลองทำได้นะคะ รสชาติก็อาจจะแบบไม่ได้เข้มข้นหรืออะไรมากมายนะคะ ก็แบบขอแค่มีเกลือชูรสพริกพอ <laughs> นะคะ อันนี้ก็คือตอนนี้เหงื่อท่วมตัวนะคะ ระหว่างทำกับข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ รีวิวบ้านพร้อมกับทำกับข้าวนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะสองทุ่มแล้วนะคะทุกคน <laughs> เวลาทำคลิปแบบนี้แหละนะคะ เวลาน้องหอมก็เลยไม่ค่อยชอบเวลาทำกับข้าว เพราะว่าเราถ่ายไปทำไปเนี่ยมันไม่ใช่ได้ที่แบบว่าจะได้เสร็จเร็วๆ กว่าจะได้กินก็ไม่ใช่ได้ง่ายเลยนะคะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อน เพราะว่าตอนนี้เหงื่อไหลท่วมตัวเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ และรีวิวบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มากันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ